นี่คือ รูปหอยมือเสือนะครับซึ่งผม เข้าใจว่าพี่น้องประมงพื้นบ้านท่าชนะที่ออกไปวางอวนหาปลาวางลอบคงจะได้เห็นมันบ่อยๆนะครับ หอยมือเสือเนี่ยเป็นสัตว์ทะเลหายาก เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ถูกส่วนเนี่ยให้ความสำคัญมาก สุราษฎร์ธานีนะครับนอกจากพื้นที่เกาะ ก็มีพื้นที่อำเภอท่าชนะนี่แหละที่เป็นพื้นที่ที่มีหอยมือเสือนะครับโดยเฉพาะหอยมือเสือสีม่วง ลายจะสวยงามมาก นะครับ ฉะนั้น วันนี้ที่เรา จัด รณรงค์ สร้างจิตสำนึกเรื่องของการรักหอยมือเสือและเก็บขยะชายหาดอ่าวท่าชนะจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะครับ ที่ทำให้ทุกคนนี่ได้เห็นความสำคัญของ หอยมือเสือนะครับถ้าเกิดเรารักษาหอยมือเสือไว้ได้ ในพื้นที่มีกุ้งหอยปูปลาที่สมบูรณ์ เมื่อมีกุ้งหอยปูปลาที่สมบูรณ์พี่น้องประมงไปจับกุ้งหอยปูปลา ก็เป็นการสร้างความมั่นคงทางงานเป็นการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจและที่สำคัญ เป็นการสร้างความมั่นคงในเรื่องของทรัพยากรและความหลากหลายทางชีวภาพ
อ่าวท่าชนะอยู่ในพื้นที่อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นอำเภอที่มีพื้นที่ติดชายทะเลเป็นแนวยาวเริ่มตั้งแต่หาดคันธุลี หาดท่ากระจาย หาดสำเร็จ และหาดสมบูรณ์ ซึ่งมีลักษณะหาดเป็นทรายที่มีเลนปะปนอยู่ด้วย มีความอุดมสมบูรณ์ของความเป็นธรรมชาติ ที่หาดทรายสีขาวสะอาด ตัดกับสีของน้ำทะเลจนสะดุดตา บริเวณริมชายหาดร่มรื่นจากทิวสนและทิวไม้ใหญ่ ซึ่งเหมาะแก่การมาพักผ่อนนั่งปิ้งย่างอาหารทะเล เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศวันหยุดอันแสนสุข 27 กุมภาพันธ์ 2564 เวลาประมาณ 15 นาฬิกา พันเอกภัทรชัยแทนขำ รองผู้อำนวยการกองกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 มอบหมายให้ว่าที่พันตรีวิษณุเกิดกุล หัวหน้าภาคไทยอาสา นำกำลังไทยอาสาอำเภอท่าชนะจำนวน 12 นาย ร่วมกิจกรรมกับมูลนิธิป่าทะเลเพื่อชีวิต ซึ่งเป็นองค์กรด้านการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม และเครือข่ายประมงพื้นบ้านรักอ่าวบ้านดอน ได้จัดกิจกรรมรณรงค์รักหอยมือเสือ เก็บขยะทะเลอ่าวท่าชนะ บริเวณหลาดหนองน้ำบ้านดอนทะเล หมู่ที่ 6 ตำบลคันธุลี อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีท่านสมจิตเขียนด้วง รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง ซึ่งบ้านเดิมเป็นคนในพื้นที่ตำบลคันธุลี มาเป็นประธานในพิธี และมีนายถาวรไมโพคา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าชนะกล่าวรายงาน
ซึ่งการจัดกิจกรรมรณรงค์รักหอย มือเสือเก็บขยะ อ่าวท่าชนะ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความตระหนักให้ชุมชน อนุรักษ์ทรัพยากรในท้องถิ่น และร่วมกันอนุรักษ์หอยมือเสือ ซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ที่เสี่ยงสูญพันธุ์ในพื้นที่อ่าวท่าชนะ ให้คงอยู่สืบต่อไป สำหรับเป้าหมายที่ร่วมกิจกรรมวันนี้ ประมาณ 250 คน สุดท้ายนี้กระผมขอขอบคุณ กองทุนสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มูลนิธิ ป่าทะเลเพื่อชีวิต ที่ให้การสนับสนุนการจัดงบประมาณ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้
กับผมก็แนะนำตัวนิดนึงนายจรวยพวกแก้วนะครับมารับหน้าที่หัวหน้าไทยอาสาป้องกันชาตินะครับของอำเภอท่าชนะนะครับ กิจกรรมหลักๆของไทยอาสานะครับก็คือ ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยยกตัวอย่างว่าที่ประสบเหตุภัยพิบัติต่างๆ หรือว่างานเกี่ยวกับของชุมชนนะครับก็จะเข้าไปช่วยเหลือในตรงนี้จึงทำในนามของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร นะครับวันนี้ได้นำสมาชิกจำนวน 12 คนมาร่วมกิจกรรมที่บ้านดอนทะเลหมู่ที่ 6 ตำบลคันธุลีอำเภอท่าชนะ ในโครงการรักหอยมือเสือนะครับมีหน้าที่มาช่วยกันเก็บขยะมูลฝอยบริเวณริมฝั่งทะเลนะครับริมทะเลร่วมกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ส่วน ต่างๆของในพื้นที่นะครับมีผู้นำเด็กนักเรียนนักศึกษานะครับหน่วยงานต่างๆหลายคนนะครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้ร่วมกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อชุมชนอย่างนี้นะครับ
หอยมือเสือเป็นทรัพยากรสัตว์น้ำที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้ว เนื้อของหอยมือเสือโดยเฉพาะกล้ามเนื้อยึดเปลือกเป็นอาหารซึ่งมีราคาแพง เป็นที่นิยมบริโภคในหลายประเทศ เปลือกใช้ทำเครื่องใช้เครื่องประดับรวมทั้งไข่มุก จึงทำให้หอยมือเสือถูกจับขึ้นมาใช้ประโยชน์มากจนเกินกำลังธรรมชาติจะทดแทนได้ทัน ในทุกแหล่งการแพร่กระจายจนกระทั่งอยู่ในสภาวะใกล้สูญพันธุ์ หรือบางชนิดถูกทำลายจนหมดไปจากบางแหล่ง จึงเป็นหนึ่งในจำนวนสัตว์น้ำที่ได้รับการขึ้นบัญชี ในรายชื่อสัตว์และพืชที่ใกล้สูญพันธุ์หรือว่าหายากนั่นเอง